เอาละครับนี่เส้นทางลง หลังจากที่เดินขึ้นไป นะใช้เวลาเดินทางประมาณ 30 นาที ครับ ระยะทางประมาณ 2 กิโลกว่ากิโลกว่าไม่เกินเนี่ยฮะไม่เกิน2 กิโลกว่าครับ แต่ทางมันชันนะฮะเนี่ยนะเนี่ยนะครับไม่อนุญาตให้ นำรถขึ้นมาผมจอดรถไว้ที่ตีนดอย นะครับด้วยความคุ้นชินที่มาสำรวจตั้งแต่คราวแรกที่ยังไม่มี ดอกตูมเลยนะครับตอนนี้ดอกตูมแล้วบานแล้วนะครับเนาะนะฮะ มีรถบริการรับส่งนะครับ ปลอดภัย ค่าบริการคนละ100 บาทเท่านั้นนะครับกับความงดงามแบบที่ท่านจะหาชมไม่ได้ที่ไหน นะนอกจากที่ หน่วยจัดการต้นน้ำหงาวงาวนะครับบ้านร่มฟ้าทอง ตำบลปออำเภอเวียงแก่นจังหวัดเชียงรายถ้ามาดูทุ่งพญาเสือโคร่งบานที่ใหญ่ที่สุดในประเทศนะครับเนาะ โอ้ งดงามจริงๆครับผมให้ดูว่า เยอะขนาดไหนนะครับนี่ ตลอดเวลาตลอดระยะเส้นทาง นี่นะครับ สุดยอดจริงๆครับ